นมเย็นหรือนมชมพูขนาดแก้ว 32 ออนซ์ชงยังไงเดี๋ยววันนี้แบมจะมาสอนสูตรให้ค่ะ วัตถุดิบที่ต้องใช้ในวันนี้นะคะ 1. เฮลซ์บลูบอยสีแดงค่ะ 2. ครีมเทียมดรีมมี่สีฟ้าค่ะ 3. นมข้นจืดคาร์เนชั่นเอ็กต้าค่ะ 4. นมข้นหวานคาร์เนชั่นค่ะ และ 5 น้ำร้อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำได้เลยค่ะ แบมจะใส่น้ำร้อนไปที่ 200 ml ค่ะ จากนั้นตามด้วยเฮลซ์บลูบอย 90 ml ค่ะ และตามด้วยผงครีมเทียม 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นชงทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ แบมจะใส่นมข้นหวานไปที่ 60 ml ค่ะ และสุดท้ายตามด้วยนมข้นจืดอีก 80 ml ค่ะ จากนั้นชงทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบหวานน้อยนะคะ ให้ลดนมข้นหวานลงทีละ 10 ml นะคะ เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว ตักน้ำแข็งใส่แก้ว 32 ออนซ์ และเทน้ำชงของเราลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูนมเย็นหรือนมชมพูขนาดแก้ว 32 ออนซ์ค่ะ ลองเอาสูตรนี้ไปชงดูนะคะ รับรองว่าเข้มข้นหวานมันแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่ชอบหวานน้อยนะคะ ให้ลดนมข้นลงทีละ 10 ml นะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจเรียนชงกาแฟแบบคอร์สออนไลน์ หรือสูตรชงกาแฟแบบเล่มรวมสูตรนะคะ สามารถทักแชทเพจได้เลยนะคะ ตอนนี้ยังจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แบมด้วยนะคะสำหรับวันนี้แบมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ